สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมเนาะกับแนวทางฮานอยนะคะ พี่ๆจ๋ารวมทั้ง4นอยนะคะ งวดประจำวันที่ 25 กันยายน 2566 นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูผลสรุปกันก่อนแล้วกันนะคะ ของวันที่ 24 ค่อยดูแนวทางของวันที่ 25 นะคะ อ่ะซึ่งวันที่ 24 แอดให้เด่นไปที่ 5 กับ 7 นะคะ เด่นไปที่ 5 กับ 7 มาดูผลในรอบแรกนะคะ ก็คือรอบเฉพาะกิจนะคะ 961 นะคะ 61 แอดก็หลุดไปนะคะ ล่าง 78 เด่นที่ 7 มานะคะ แอดเน้นไปที่ 78 นะคะ พี่ๆจ๋า78 ตารางเราก็มาเช่นกันนะคะ ส่วนในรอบพิเศษนะคะ 762 นะคะ ล่าง 37 บนแอดหลุดไปนะคะ มาในแนวทางเลขทูปในกลุ่มเนาะ62 นะคะ 7337 นี้มาในตารางนะคะ ส่วนในรอบปกตินะคะ 778 ล่าง 39 นะคะ แอดก็หลุดไปเช่นกันนะคะ78 78 มาแบบเด้งๆนะคะ มาตรงๆเลยนะคะ ตัวที่แอดเน้นแต่ 39 แอดหลุดไป ในรอบ VIP นะคะ 826แนวทางเลขทูปมาอีกแล้ว 3 ตัวเลยนะคะ ในกลุ่ม 3 ตัวเลย แอดกลับหัวให้ทั้ง 29 นะคะ มา 6226 3 ตัวก็มา 29 ก็มานะคะ ทูปวันนี้ปังมากเลยนะพี่ๆจ๋าแต่ว่าตัวที่แอดจับคู่ไม่มีเนาะวันนี้ก็มาแค่ในรอบเฉพาะกิจล่างแล้วก็ในรอบปกตินะคะ ตัวที่แอดเน้นไป5ไม่มานะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้แอดต่อด้วยเนาะ5ไม่มา24วันที่25 5ต้องมานะคะอ่ะตามต่อกันนะคะ ฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะ แอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่มารับชมเนาะติดตามแอดทุกช่องทางนะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจจริงๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปตามกันต่อของวันที่ 25 เนาะนำไปพิจารณาอีกทีนึงเด้อพี่ๆจ๋าแอดก็ให้เป็นเพียงแนวทางนะคะ ไม่รู้ล่วงหน้าว่าจะมาตัวไหนนะคะเดี๋ยวเรามาดูตารางตัวเด่นกันก่อน สำหรับตารางตัวเด่นของแอดในวันนี้นะคะ แอดให้เด่นไปที่ 2 4 8 นะคะ 2 4 8 3 5 แล้วก็6 6 หรือ 9 นะคะพี่ๆจ๋าสำหรับตัวเด่นสุดนะคะ เด่นสุดในตารางแอดให้เด่นไปที่ 5 นะ เด่นไปที่ 5 กับ 4 นะคะพี่ๆจ๋ามาดูกันว่า 5 มีตัวไหนกันบ้าง สำหรับ 5 ตัวที่แอด คัดออกมานะคะก็จะมี50นะคะแอดอาจจะไม่ได้จับในตารางทุกตัวเด้อพี่ๆจ๋ากว่าจะได้มาเป็นสูตรนี้ก็แอดก็คำนวณมาหลายสูตรนะคะแล้วก็มาคัดให้พี่ๆอีกทีหนึ่งอ้าวนั่นเขียน6ก่อนละ แอดจะเขียน56พี่น้องจ๋า ขออนุญาตลบก่อนนะคะเดี๋ยวเลอะเทอะไปหมดเลย52นะคะ56 58นะคะสำหรับเด่นที่4นะเด่นที่4แอดให้ไปที่42นะคะ43 45นะคะ48ชุดกันแอดให้กันไปที่2กันไปที่2ก็อย่าลืม22เด้อพี่น้องจ๋า23นะคะ27 28นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นว่าจะเน้นไปในตัวไหนกันบ้างเผื่อมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันนะคะสำหรับตัวที่แอดเน้นนะคะแอดเน้นไปที่56แล้วก็58นะคะ45 48นะคะสำหรับชุดกันนะแอดเน้นไปที่27แล้วก็28นะคะพี่ๆจ๋าใครไม่ชอบ56ก็กลับหัวเป็น59แล้วกันนะคะ หรือว่าใครไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้จับในตารางได้เลยนะคะ3ตัวก็เช่นกันหากใครสนใจแนวทางเลขธูปในกลุ่มนะคะแอดไลน์ตามนี้เนาะแต่เป็นกลุ่มของช่องใหญ่นะคะพี่ๆจ๋าแอดมาแล้วก็แจ้งด้วยนะคะว่าเข้ากลุ่มแนวทางนะคะ ในกลุ่มของเรามีหลากหลายแนวทางให้เลือกเลยนะคะมีทั้งหุ้นด้วยเนาะ แอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะที่มาติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ